กลุ่มปตท.ออกหนังสือแถลงการยืนยันไม่มีการส่งออกน้ำมันไปประเทศกัมพูชา ก่อนรับฟังเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ ขอบคุณมากครับ เป็นนโยบายงดส่งออกมาตั้งแต่เดือนมิถุนายน หกแปด และตระหนักถึงความมั่นคงของประเทศ และพี่น้องประชาชนคนไทยเป็นสำคัญ หลังจากเพจดังแฉภาพขบวนรถน้ำมัน แปดสิบ คันปริศนา เตรียมขนน้ำมันกว่า สี่ ล้านลิตร ผ่านด่านช่องเม็ก สปป.ลาว เป็นจำนวนมากอย่างผิดปกติ และอาจเป็นเชื้อเพลิงสำคัญให้กัมพูชา ในช่วงที่กัมพูชากำลังขาดแคลนหนัก และอาจส่งผลกระทบต่อความมั่นคงล่าสุดวันนี้ สิบห้า ธันวาคม กลุ่มปตท.ออกหนังสือชี้แจง โดยยืนยันไม่มีการส่งออกน้ำมันไปประเทศกัมพูชา ตามที่มีข่าวปรากฏในสื่อมวลชน และสื่อสังคมออนไลน์ ว่าพบการส่งออกน้ำมันเชื้อเพลิงไปยังประเทศกัมพูชานั้น บริษัทปตท.จำกัดมหาชน และบริษัทในกลุ่ม ขอยืนยันว่ากลุ่มปตท.ไม่มีการส่งออกน้ำมันไปที่ประเทศกัมพูชา โดยมีนโยบายงดส่งออกตั้งแต่เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และถือปฏิบัติมาตั้งแต่เกิดสถานการณ์ต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งเป็นสิ่งที่สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงพลังงาน ในการตระหนักถึงความมั่นคงของประเทศ และพี่น้องประชาชนคนไทยเป็นสำคัญกลุ่มปตท.ขอเป็นกำลังใจและเคียงข้างทหาร ตำรวจ และประชาชน ในสถานการณ์ความไม่สงบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ชาวเน็ตเชื่อหรือไม่ ฟังแล้วชอบใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน คอมเมนต์พูดคุย กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
แผ่นดินนี้คือบ้านเรา ใต้ฟ้าเหนือเขาให้เราภูมิใจ ทุกลมหายใจผูกพันเลือดไทย จะไม่ให้ผู้ใดมาย่ำมาทำร้ายแผ่นดินไทย
อย่าให้ใครรุกราน
ขอใต้ร่มบกสะบัดสถานลมเหนือยอดเขาของไทย
ขอแรงใจส่งไปให้ทหาร
ชายแดนทุกนายยืนมันปกป้องแผ่นดินเอาไว้เราจะเดินไปด้วยกันไม่หวั่นไหว
ลมพัดผ่านผาไกล ฝากบอกหัวใจให้รักพื้นไทยนี้ เหงื่อที่รินไหลคือพลังความดี เพื่อวันพรุ่งนี้ของลูกไทยทุกคน
แผ่นดินไท
อย่าให้ใครรุกราน
ขอใต้ร่มบกสะบัดสถาน ลมเหนือยอดเขาของไทย
ขอแรงใจส่งไปให้ทหาร
ชายแดนทุกนายยืนมันปกป้องแผ่นดินเอาไว้ เราจะเดินไปด้วยกันไม่หวั่นไหวไทยนี่รักสงบแต่ถึงรบไม่ขลาด ยืนบนศักดิ์ศรีไม่ถอยหนีไม่หวาดเลือดนักสู้ยังเดือดอยู่ในหัวใจรักชาติ แผ่นดินนี้คือบ้านไม่มีวันให้ใครมาพังพินาศเรารักความสันติแต่ศักดิ์ศรีเราชัด ถ้าใครมารุกรานก็ต้องลุกขึ้นซัดปกป้องผืนดินเดียวหัวใจที่กล้าหาญสุดจัดไทยยืนหยัดไม่ว่าชาติไหนก็สู้ไม่ถอยบ้านเกิดเมืองนอนคือสิ่งที่เรารักจะไม่ถอยสักก้าวแม้เส้นทางจะหนักความกล้าหาญนำทางความสามารถประจักษ์ปกป้องผืนไทยด้วยใจไม่เคยท้อสักพักหากลมไรจะพัดก็ยืนสู้ไม่หวั่นแม้ขึ้นมืดมิดนั้นใจก็ยังแข่งขันเพื่อผืนดินเพื่อคนไทยทุกชีพทุกวันเราจะยืนอยู่เคียงกันไม่ปล่อยให้ใครมารุกราน แผ่นดินไทย
อย่าให้ใครรุกราน
ขอใต้ร่มโบกสะบัดสถาน ลมเหนือยอดเขาของไทย
ขอแรงใจส่งไปให้ทหาร
ชายแดนทุกนายยืนมันปกป้องแผ่นดินเอาไว้ เราจะเดินไปด้วยกันไม่หวั่นไหว
แผ่นดินไทยอย่าให้ใครรุกรานขอใต้ร่มบกสะบัดสถานลมเหนือยอดเขาของไทย
ขอแรงใจ ส่งไปให้ทหารชายแดนทุกนายยืนมันปกป้องแผ่นดินเอาไว้ เราจะเดินไปด้วยกันไม่หวั่น